เดี๋ยวคลิปนี้จะมาดูเรื่องจุด mark บนยางกันนะครับ ก็จะมี 2 จุดคือ เหลืองกับแดงนะครับ สีแดงก่อน สีแดงคือเป็นจุดที่ยางเว้าเยอะที่สุดก็คือเว้าลงมาตรงเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับผู้ผลิตเข้าไปประกอบกับแม็กก็อันนี้ไม่ต้องสนใจ ที่เราใช้คือจุดเหลืองนะครับ จุดเหลืองเนี่ยคือหมายถึงจุดที่ ยางบริเวณเนี้ยเป็นส่วนที่มีน้ำหนัก เบาที่สุดนะครับ วิธีการก็คือจะใส่จุดที่เบาที่สุดเข้าให้มันตรงกับไอ้จุ๊บเนี้ยจุ๊บเติมลมเพื่อให้มันสมดุลน้ำหนักกัน แล้วเดี๋ยวมาทดสอบกันครับว่า ตอนเราถ่วงมันจะเห็นชัดขนาดไหนนะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบเข้าเครื่องถ่วงล้อรอบแรกนะครับ โดยการเอาตะกั่วออกให้หมดเลย แล้วก็ ลองดูนะครับ ว่าใส่ตรง mark เนี่ยค่ามันเป็นไง นี่ครับ ก็มีใส่ค่าอยู่
ประมาณ 5 กรัมนะครับ
ตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้ ดูตำแหน่งหน่อย ประมาณตรงนี้ ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแบบใส่ mark จุดเหลืองไม่ตรงกันดูนะครับ รอบนี้จะเป็นการทดสอบแบบ ใส่ไว้ไม่ตรง mark นะครับ จุดอยู่นี่ก็เหลืองอยู่นี่ เดี๋ยวเราจะมาลองถ่วงกันดูครับ โอเค นี่ก็เอาตะกั่วเอาอะไรออกหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไปไกลเหมือนกันนะครับ ก็ต้องใส่ 25 กรัม นะครับ โอเค ก็พอจะเห็นภาพนะครับ ว่าใส่ตรงกับไม่ตรงมันเป็นยังไง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบใส่ไม่ตรงแล้วผิดนะครับ มันก็ไม่ได้ผิดหรอก แต่มันจะถ่วงยากแค่นั้นเอง นะครับผม โอเค ก็พอจะเห็นภาพครับ สวัสดีครับ